ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
จากคลิปที่แล้วเราได้เห็นกิจวัตรยามเช้าของทูลกระหม่อมกันไปแล้ว คลิปนี้ทูลกระหม่อมจะทรงอะไรให้เราได้เห็นนั้น มาติดตามกันเลย
สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีพวกน้องๆสมาชิก To be number one ทุกคนด้วย วันนี้เราก็จะมาซ้อมเต้นกันสำหรับการแสดงคอนเสิร์ตพิเศษ คอนเสิร์ตพิเศษที่เราจะเล่นก็คือคอนเสิร์ตที่จะได้เล่นร่วมกับ สิบหก คนสุดท้ายของ To be number one Idol คน สิบหก คนนี้ก็จะเดินทางไปต่างจังหวัดไปทำงานกับเรา เริ่มต้นด้วยการเล่นคอนเสิร์ตนี้ก่อน แต่ก่อนที่จะเล่นคอนเสิร์ตเราก็ต้องซ้อมกันสักหน่อยหนึ่งคราวนี้ต้องสนุกกว่าเดิมเพราะรอกันนานเรามาฝึกซ้อมกันดีกว่า ยังไงก็ตามทุกๆคนก็อย่าละทิ้งความฝัน เราต้องมีความฝันมีเป้าหมายในชีวิต เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดโดยการที่จะฝึกซ้อมหมั่นทำไม่ขี้เกียจมุ่งมั่นตั้งใจ
แค่เหลือใจเจ้าของ ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิงกองสระน้องกองแกงมันนองมะเร็งมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ขอโทษที่เข้าไปเป็นมะเร็งกิงกองสระน้องกองแกงมันนองมะเร็งมาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ ปานเป็นผีบ้าว่าวลอยกาเพราะเธอ ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เพิ่งสิเคยเจอ
เคล็ดลับยังไงที่จะทำอะไรให้ดีก่อนอื่นก็คือเป็นสิ่งที่เรารัก เพราะฉะนั้นมีความสุขแล้วที่จะทำเราก็ทำด้วยความสุขความ inner จากข้างในเนี่ยส่งผ่านความสนุกไปให้ให้คนดูไปให้คนรอบๆข้างเราก็จะประสบความสำเร็จ บ๊ายบายบ๊ายบายพรุ่งนี้มาซ้อมกันใหม่นะตอนนี้
เพื่อเตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตที่จะขึ้นแสดงกับ To Be Number One Idol ทั้ง สิบหก คน ในวันนี้ทูลกระหม่อมก็ทรงมาซ้อมเต้นเหมือนเดิม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเริ่มกันเจ็ด
ถามว่าการเล่นคอนเสิร์ตนี่ตื่นเต้นไหมก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราฝึกซ้อมและเราเตรียมตัวให้พร้อมความตื่นเต้นก็จะลดลงเพราะเรามีความมั่นใจ
ไม่ได้อยากฟังแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ เป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม
ตอนนี้เราก็ซ้อมเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาเจอกันที่คอนเสิร์ต Whenever โอเคปะ
หลังจากทูลกระหม่อมได้ซ้อมเต้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราได้รวมภาพบรรยากาศเซอร์ไพรส์เล็กๆจากทูลกระหม่อม ที่ทรงโปรดเกล้าพระราชทานเค้กแก่ทีมงานทุกๆคนมาให้ชมกัน และคลิปต่อไปนั้นทูลกระหม่อมจะส่งอะไรให้เราได้เห็นนั้น โปรดติดตามได้ในคลิปหน้า